Vios 2012ครับผม
เชิญเลยครับ ABS Show ใช่ไหมครับ
ครับผม พอดีมันเป็นหายครับผมไอ้ขึ้นไฟ ABS ขึ้นโชว์พร้อมเบรกมือครับผม
คันนี้ไปทำอะไรมาแล้วบ้างครับก่อนที่จะมีปัญหานี้
ที่แรกผมไปเปลี่ยน ดุมหลังด้านซ้ายครับผม
ครับ
แล้วทีนี้ใช้งานไปได้ปีหนึ่งมันก็ขึ้นโชว์ไฟ ABS พร้อมเบรกมือครับ
ครับผมดุมหลังซ้ายใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช้อะไรแท้อะไรเทียมครับหรืออะไรมือสองครับ
เป็นอะไหล่ของ GST ครับผม
อะไรเทียมนะไม่ใช่ของแท้นะครับ
ครับผม
โอเคคืออะไหล่เทียมเนี่ยครับต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าจุดรับสัญญาณนะครับในตัวของดุมล้อ ด้านซ้ายเนี่ยเขาจะมีตัวจานรับสัญญาณซึ่งจะเป็นจานเฟืองหยัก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 นะฮะตัวจับสัญญาณตัวเซ็นเซอร์ ABS นะครับตัวนั้นนะครับถ้าฟันเฟืองไม่ครบยกตัวอย่างเช่นมีฟันเฟืองอยู่ทั้งหมด30 ซีกแต่ท่านไปเปลี่ยนรุ่น29 ซีกมา ซึ่งมีไม่ครบนะครับเพราะนั้น การสั่งจ่ายหรือการจับสัญญาณนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับหรือถ้าฟันเฟืองตัวจับสัญญาณครบนะครับอาจจะมีระยะห่างของเซ็นเซอร์ที่ไม่สมบูรณ์หรือตัวเซ็นเซอร์เองนั้นสกปรกเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับต้องไปหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับที่เขามีคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์หรือตัว OBD สแกนไปจับอ่านค่าดูก่อนว่าเป็นที่ล้อหลังซ้ายหรือเปล่าเขาจะฟ้องผ่านคอมพิวเตอร์เลยถ้าเป็นที่ล้อหลังซ้ายนะครับลองทำความสะอาดดูก่อนบางทีแค่สกปรกครับไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าไม่สกปรกทำความสะอาดแล้วไม่หาย
เออ โทษทีครับช่างดนครับผม
อะไรนะฮะ
โทษทีครับผมพอดีผมไอ้ล่า แล้วทีนี้ผมไปเปลี่ยนเป็นของแท้ศูนย์นะครับผม
ครับ
มาเรียบร้อยครับก็ยังมีปัญหานี้อยู่ครับผม
ถ้ามีปัญหานี้อยู่ต้อง
แล้วล่าสุดผมไปบีฟิกเอาสแกนเนอร์จับให้บอกว่าเป็น ความเร็วด้านขวาหลัง ไม่ขึ้นครับผม
เป็น Wheel Speed Sensor ขวาหลังใช่ไหมครับเพราะนั้นคนละตัวเลยครับถ้างั้นท่านต้องรบกวนท่านเล่าให้หมดโอเคถ้าเล่าไม่หมดอย่างนี้เดี๋ยวจะวิเคราะห์ผิดนะ
ครับผม ครับผม แล้วทีนี้ก็คือบางทีผมอ่ะขับรถมาบางที
เล่าให้หมดครับ
ขึ้นทีนี้พอผมปิดสวิตช์กุญแจ ปุ๊บแล้วก็เปิดใหม่ หายครับผม
ครับ
แล้วก็วิ่งไปสักพักหนึ่งบางทีก็วิ่งไปสักพักหนึ่งก็เด้งขึ้นอาการเดิมมาเด้งขึ้นมาครับผม
เด้งขึ้นแล้วฟ้องโค้ดอะไรครับหลังขวาใช่ไหม
ไม่ฟ้องครับผมก็คือเหมือนคล้ายขึ้นไฟ ABS เหมือนเดิมคือขึ้นไฟ
ไม่ฮะถ้าคือจริงๆแล้วตามหลักนะครับเพราะต้องบอกก่อนว่ารถยนต์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเขาสามารถใช้เครื่องมือไปตรวจสอบได้นะครับถ้ามีไฟ
ABS
ABS โชว์นะครับจะต้องมี fault code ครับถ้าไม่มี fault code นั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีไฟ ABS โชว์นะครับคุณเอาคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปอ่านค่าเลยครับเขาจะฟ้องโชว์เลยหลังขวาหลังซ้ายหน้าซ้ายหรือหน้าขวาเขาจะฟ้องละเอียดมากนะครับแต่ถ้าไฟ
ครับผม
ABS โชว์อย่างเดียวนี้ไม่มี
แต่ทีนี้เหมือนคล้ายๆแบบไปผมงงตรงที่ว่าบางทีผมปิดสวิตช์กุญแจ ไฟ ABS กับไฟเบรกมือหายครับตรงปัญหานี้
หายครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่หายเพราะว่าเหมือนไปกับเป็นการ
ครับผม ครับ
restart ครับคุณดับสวิตช์แล้ว reset กล่องครับเขาเลยดับ
อ๋อครับผม
แต่ดับแป๊บเดียวคุณวิ่งไม่เกิน30โลก็โชว์อีกครับ
อ๋อครับ
นี่เหมือนการ reset คุณเหมือนกับคุณถอดขั้วแบตเตอรี่แล้วเสียบเข้าไปใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ABS ตัวนี้นะครับคุณไปติดตั้งระบบไฟอะไรเพิ่มเติมมาไหม
ไม่ครับผมก็คือเดิม
standard เดิมนะ
เดิมหมดทุกอย่างครับผม
ถ้า standard เดิมนะครับคุณต้องเอาคอมพิวเตอร์ scanner จับอ่านค่าดูก่อนนะครับแล้วถ้าเขาฟ้องว่า wheel speed ล้อหลังขวาคุณต้องตรวจเช็คไล่ทุกจุดเลยนะฮะที่เป็นระบบไฟฟ้าอาจจะเป็นขี้กากขี้เกลืออาจจะตำแหน่งเซ็นเซอร์ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นที่คุณเล่าให้ผมฟังนะครับคือ 1 คุณเปลี่ยนล้อหลังซ้ายมาแล้ว นะฮะเสร็จปุ๊บเป็นของเทียมแล้วคุณก็ไปเปลี่ยนล้อหลังซ้ายเป็นของแท้นะครับหลังจากนั้นมาฟ้องโค้ดล้อหลังขวา นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสล้อหลังขวานะครับเซ็นเซอร์สกปรกหรือตัวรับสัญญาณ ABS เสีย นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้อง เข้าไปตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งแล้วถ้าทุกครั้งที่คุณดับสวิตช์และสตาร์ทใหม่นั่นเป็นการ ปิดและสตาร์ทนะครับก็คือเหมือนกับ shutdown ล้างกล่อง พอคุณสตาร์ทใหม่ปุ๊บก็จะดับแต่คุณวิ่งไม่เกิน30โลก็โชว์อีกครับแสดงว่าเป็นโค้ดนะครับโค้ดที่สามารถดับด้วย key on ได้สวิตช์ได้เพราะนั้นมีปัญหาที่ระบบไฟเช็คระบบไฟทางด้านหลังขวาแล้วก็ไฟในระบบของ ABS ด้วยครับมีลงกาวอยู่แน่นอนนะครับ
ครับผมนี่ไอตัวนี้มันจะมีส่งผลเรื่องไอตัวปั๊ม ABS เนี่ยครับผม
ส่งผลเรื่องปั๊ม ABS ไหมถ้าเป็นปั๊ม ABS เขาจะเป็นอีกโค้ดหนึ่งฮะแต่ตอนนี้ของคุณเป็นเรื่องสายไฟครับคุณเช็คเรื่องสายไฟก่อนเพราะปั๊มเสียยากมากนะครับแต่ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยมีโอกาสเข้ากล่องนะฮะ ครับ
เพราะว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นมา น่าจะเป็นปีแล้วครับเป็นหายลักษณะเนี้ย
ครับ รีบแก้ไขครับแสดงว่ายังหาหมอไม่ตรงอาการครับหาหมอตรงโรคตรงอาการนะครับถ้าไม่มีก็เข้าศูนย์บริการโตโยต้าครับอาจจะต้องทิ้งรถไว้เขาเช็คนะครับไม่มีอะไรอาการนี้ไม่ยากครับนะครับยินดีครับ
ครับผม ผมครับครับ
โอเคครับสวัสดีครับอาการนี้ไม่ยากแต่ท่านต้องใช้เวลาอาจจะต้องทิ้งรถไว้ให้ช่างทดสอบให้ชัวร์นะครับยินดีครับขอบพระคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ยังไงโทรรายงานด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับผมครับ